พิมพ์นะครับ th.myherbalife.com ไป กดทั้งหมดของเว็บไซต์นะครับ กำลังจะไปอีกหน้าหนึ่ง ครับนี่ขึ้นมาหน้านี้นะครับ ใส่ พินโค้ด นะครับเขียนว่า หมายเลขสมาชิกผู้จำหน่าย 0 6 2 2 6 5 3 9 0 เป็นหน้าจอคือมัน ไปเราเข้าไปตรงที่ ผลิตภัณฑ์นะครับ กดเข้าไป รอสักครู่ จะเป็นหน้ามาสั่งซื้อแล้วก็สั่งซื้อ ด้วยรหัสสินค้า ด้วยรหัสสินค้า ไปละ สั่งซื้อด้วยรหัสสินค้านะครับ มันจะเปลี่ยนเป็นอีกหน้าหนึ่ง รหัสต้องขึ้นต้นด้วย0ผู้สั่งเค้กช็อกโกแลต0119จำนวน กี่กระป๋องก็ใส่ลงไปนะครับ เสร็จปุ๊บ เราก็มาเลือก วิธีการข้างล่างนะครับ ประเภท การสั่ง จัดส่งหรือรับสินค้าเราเลือก รับสินค้า นะครับ แต่มันจะเปลี่ยนหน้าจอให้เรา เห็นไหมครับสถานที่รับสินค้า และกดเพิ่มในรถเข็น นะครับมาดูนี่มีรายการสินค้าอยู่ข้างบน เห็นไหมครับ เช็ค ขั้นตอนต่อไปก็คือกดชำระเงิน ต้องการยืนยัน ตรงนี้ต้องติ๊กด้วยนะครับไม่ติ๊กระบบมันจะไม่ อ่านให้ ต่อไปให้เขียนชื่อ ผู้รับสินค้า โอ้ย อุดร เบอร์โทรพี่อุดรก็คือ 0878244469 ต่อไปก็ หมายเลขที่ส่ง SMS 0816930980 แล้วถ้าใครยังไม่มีอีเมลก็ใส่อีเมลด้วยนะครับ ถ้าไม่ใส่ จะไม่สามารถสั่งซื้อได้เหมือนกัน มันก็จะมีเช็ครายการครับ ยังไงบ้าง เช็คตรงตามที่เราต้องการแล้ว เราก็ ไปที่ขั้นตอนต่อไป เสร็จปุ๊บมันจะสรุปแล้วครับ ว่า รับสินค้า ที่เฮอร์บไลท์ใครเป็นคนรับคุณอุดรเบอร์โทรอะไร เรียบร้อย เลื่อนมาข้างล่างครับ วิธีการชำระเงิน นะครับ เราก็มันจะมีตัดบัตรเครดิต เราไม่มีเราก็มาโอนเงินผ่านธนาคาร แล้วหน้าเว็บจะเปลี่ยนไป นะครับ มันจะมีให้เราเลือกบัญชีที่เราจะโอนผ่าน กรุงเทพกสิกรนะเราก็เลือกกสิกร เรียบร้อย กสิกรแล้วเรียบร้อยแล้วนะครับ เสร็จปุ๊บ กดยืนยันการสั่งซื้อ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับ แล้วก็มาจดเลขที่ออเดอร์ นะครับแล้วเราก็โอนเงินแล้วเขียนเลขที่ออเดอร์นี้ไป ก็เรียบร้อยแล้วครับจบ